สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทนายความวิชาชีพ โดยผมรณชัยเนตรนำพร วันนี้ผมจะมาแนะนำการยื่นคำแถลงขอระบุพยานเพิ่มเติมผ่านระบบ Efiling นะครับ มีขั้นตอนเพียง 5 ขั้นตอนง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เชิญติดตามได้ครับ เราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ โดยการเข้าไปสู่ระบบ Efiling นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าจอระบบแล้วครับ ก็ให้ไปเลือกที่แท็บคำร้องคำขอคำแถลงนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับคำร้องคำขอคำแถลง แล้วเราก็เลือกที่ยื่นคำร้องคำขอคำแถลงนะครับ จากนั้นเมื่อเราเลือกตรงนี้เสร็จ ระบบก็จะมาสู่หน้าจอยื่นคำร้องคำขอคำแถลงนะครับ ให้เรากรอกรายละเอียดเกี่ยวกับหน่วยงานรับฟ้องก็คือชื่อศาลแล้วก็หมายเลขคดีดำที่เราจะยื่นบัญชีระบุพยานเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นเราก็เลือกที่ค้นหานะครับ เมื่อเราคลิกค้นหานะครับ หน้าจอก็จะแสดงรายการคดีขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็ไปเลือกที่หมายเลขคดีนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ เมื่อเราเลือกที่หมายเลขคดีนะครับ หน้าจอก็จะไปที่รายละเอียดในการกรอกคำร้องคำขอคำแถลงนะครับ ให้เราระบุประเภทเอกสารเป็นคำแถลงนะครับ แล้วก็ในเรื่องเราก็ระบุเป็นว่าขอระบุพยานเพิ่มเติมครับ จากนั้นให้คลิกตรงเครื่องหมายถูกตรงข้างหน้าชื่อคำคู่ความด้วยนะครับ แล้วในส่วนช่องเอกสารแนบนะครับ เราก็เลือกไฟล์อัปโหลดคำแถลงขอระบุพยานเพิ่มเติมพร้อมด้วยบัญชีระบุพยานเพิ่มเติม ที่เราจัดเตรียมไว้เป็น PDF นะครับ จากนั้นเราก็ทำการอัปโหลดครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วเราก็ไปคลิกที่ช่องดูไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับช่องดูไฟล์ เพื่อตรวจสอบไฟล์ที่เราอัปโหลดอีกครั้งหนึ่งว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ เมื่อถูกต้องแล้วเราก็ไปที่ยืนยันนะครับ คลิกยืนยัน ระบบจะสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเรายืนยันที่จะยื่นคำแถลงแน่นอนหรือไม่ ก็คลิกไปตกลงนะครับ จากนั้นระบบก็จะแจ้งว่าดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ตกลงอีกครั้งหนึ่ง ระบบก็จะกลับมาสู่หน้าจอหลัก แล้วก็จะมีช่องให้เราเลือก 2 อย่าง คือกลับสู่หน้าหลักก็คือไปสู่หน้าจอเริ่มต้นของระบบ Efiling กับพิมพ์ใบยืนยันการรับเอกสารและรับเงินนะครับ ให้เราเลือก พิมพ์ใบยืนยันการเอกสารและรับเงินเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ก็จะได้เอกสารมาในลักษณะนี้นะครับเราสามารถที่จะดาวน์โหลดเก็บมาไว้เป็นไฟล์ PDF ก็ได้ หรือจะปริ้นเป็นเอกสารเก็บเอาไว้ในสำนวนก็ได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับระบบ Efiling ก็จะส่งอีเมลแล้วก็ SMS มาให้เราด้วยนะครับซึ่งเราสามารถตรวจจากอีเมลของเราแล้วก็จาก SMS ในมือถือของเรานะครับจะแจ้งว่าเราได้ยื่นดำเนินการยื่นคำร้องแล้วแล้วก็รอการตรวจสอบนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ศาลนำคำแถลงขอระบุพยานเพิ่มเติมของเรา ไปให้ท่านผู้พิพากษา พิจารณาแล้วก็จะมี SMS กับอีเมลแจ้งกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เอกสารหรือคำร้องคำแถลงของเราเนี่ย มีคำสั่งจากท่านผู้พิพากษาแล้วนะครับ เมื่อเราได้รับอีเมลแล้วก็ SMS อันนี้แล้ว เราก็เข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ช่องข้อมูลคดีแพ่งคัดถ่ายนี่นะครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดของ ชื่อศาลแล้วก็หมายเลขคดีที่เรายื่นคำแถลงขอระบุพยานเพิ่มเติมไว้จากนั้นเราก็เลือกที่ค้นหาครับ ระบบก็จะปรากฏรายการคดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งให้เราเลือกที่รายการคดีตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะปรากฏสารบัญคดีซึ่งเป็นคดีที่เรายื่นขอ คำแถลงขอระบุพยานเพิ่มเติมนะครับให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะปรากฏ รายการนะครับอย่างของผมเนี่ยยื่นไปในรายการที่59ก็จะระบุว่า คำแถลงขอระบุพยานเพิ่มเติมครั้งที่2นะครับซึ่งเมื่อเราไปคลิกเลือกตรงไฟล์ PDF ตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏเอกสาร ที่จะมีลายน้ำนะครับปรากฏคำสั่งอยู่ที่หัวมุมซ้ายมือนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการดำเนินการในการยื่นคำแถลงขอยื่นบัญชีระบุพยานเพิ่มเติมนะครับ ครับผม การยื่นบัญชีระบุพยานเพิ่มเติม เข้าสู่ระบบ Efiling ก็มีขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ